เอาเลยครับคุณแม่ยื่นเลยครับผมต่อแถวยื่นให้เลย
ขอพรให้คำหมื่นเดินทางแคล้วคลาดและปลอดภัย หาคะแนนก็ขอให้โชคโชคหมันหมานนะคะแม่แม่ นี่นะคะ นี่ กราบลงด้วยอ้าว นี่นะคะ คำหมื่นเก่งมากนะคะแม่แม่
ครับผมตอนนี้วันพระนะครับผม คำหมื่นบุกวัดเลยนะครับผมอ่า สวัสดีตอนเช้าครับผมทุกท่านทุกคนวันนี้นะครับ อ่าบุกวัดครับบุกวัดไปเลยอ้าวเดินไปหาคุณแม่เลย คุณแม่ปั้นข้าวเหนียวรอครับผม อ้าวเดินไปคำหมื่นเดินไป โอ้อิ่มแน่นอนเลยวันนี้ครับผม เอาให้เลยคุณแม่เอาให้เลยขอบคุณครับ สาวใหญ่ของเราเจอข้าวเหนียว ต่อ ครับผม เอาเลยครับคุณแม่ยื่นเลยครับผมต่อแถวยื่นให้เลย เอาอยู่แม่เอาอยู่ครับผมเอาเรื่อยๆครับ ครับผมโอ้ สองปั้นเข้าไปเลยครับ อืม เอาอยู่ครับคุณแม่เอาอยู่ให้เวลาเพิ่นเคี่ยวนะครับ <laughs> ครับเพิ่นเคี่ยวเพิ่นยำอยู่ เก็บเอาเก็บ เก็บเอาเก็บ ครับผมมาเบิ่งเอาคุณแม่ของมงคลก็มีเด้อ ไปเศร้าใส่มือก็ได้เด้อแม่เด้อเก็บเก็บเก็บ เก็บเอา ของก็สั่งเพิ่นก็บ่กล้าเก็บเอาเดี๋ยว
วันนี้นะคะแม่แม่คำหมื่นอิ่มท้องได้เลยนะคะวันนี้นะคะเพราะว่าได้มาที่วัดนะคะ โอ้ข้าวเหนียวเยอะมากนะคะคุณยายนะคะ ดีใจนะคะที่ได้ป้อนข้าวเหนียวกับคำหมื่นนะคะคุณยายบอกว่าทำไมตอนไม่มีควานทำไมคำหมื่นยืนจับนิ่งนะคะ โอ้เสียงผายลมด้วย
เก็บเอาเก็บพ่อแม่ครับ
อิ่มท้องนะคะแม่แม่วันนี้นะคะโอ้ข้าวเหนียวเยอะจังเลยนะคะ
ทำบุญร่วมทางก็ได้คุณแม่ไปข้าวทำลูกมันก็ได้คนเดียวกันนะ
โอ้มันแข็ง <laughs> คุณยายบอกว่าคำหมื่นเอาน้ำไหม <laughs> อืมนะคะ อิ่มแล้วยืนนิ่งแล้วนะคะแม่แม่โอ้ยคำหมื่นทำขายหน้าขายตาเรามากเลยนะคะแม่แม่ดูยืนหลับ คำหมื่นอย่าเพิ่งหลับ อืมต้องป้อนแล้วนะคะ ทีนี้ควานโต้งนะคะ ดูนะคะ ไม่อยากจะหยิบข้าวแล้ว อิ่มมากนะคะ เพราะว่าเจอคุณยายอยู่ที่วัดนะคะ ใจดีมากเลยนะคะ เพราะว่าบางวัดจะไม่เหมือนกันนะคะแม่แม่บางหมู่บ้านนะคะ จะไม่มีข้าวเหนียวให้ช้างนะคะ แต่วัดนี้นะคะแม่แม่ท่านใจดีทุกท่านเลยนะคะ ท่านยังก็ไม่ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ แต่ก็ได้เอาข้าวเหนียวมาป้อนกับคำหมื่นก่อน จนคำหมื่นไปไม่ไหวแล้วอิ่มท้องแล้วนะคะ ดู วันนี้เป็นเด็กวัดนะคะแม่แม่ ไม่ไปไหนไม่กระดุกกระดิกเลย อืมนะคะ ส่วนพี่ควานบุญชูกับแม่ควานของเรานะคะ ก็ได้ไปขายวัตถุมงคลให้คุณยายอยู่ใน วัดนะคะแม่แม่นั่นนะคะ นี่พี่ควานบุญชูก็ยืนโฆษณาอยู่ตรงนี้นะคะ อิ่มแล้วไม่ไปไหนนะคะ ดูนะคะแม่แม่ นิ่งเลย ไม่มีใครสั่ง คำหมื่น ง่วงนอนแล้วใช่ไหม หนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนนะคะแม่แม่ดู <laughs> อืมนะคะ อืม หลับแล้ว จะมาหลับที่วัดได้ยังไงคำหมื่นยังไม่มีที่พัก พูนิ่งมากเลย ยิ่งกว่ารูปปั้นอีกนะคะ อืมนะคะ ไม่ไปไหนนะคะ เพราะว่าอิ่มท้องนะคะ อืมอ่าควานโต้งจะพาออกไปรออยู่ด้านนอกแล้วนะคะ อืมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายในวัดด้วยนะคะ ที่ท่านได้เมตตาคำหมื่นและควานช้างของเรานะคะ ห่อให้ทั้งควานแล้วก็ให้คำหมื่นกินแบบอิ่มมากนะคะแม่ๆขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ท่านใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ อ่านะคะคำหมื่นได้อิ่มท้องแล้วนะคะ อืม ก็จะมากราบไหว้หลวงปู่ทวดนะคะแม่ๆอยู่ที่ตรงนี้นะคะ อืม อ่า คำหมื่นมาขอพรนะคะ ท่านหลวงปู่ทวดอยู่ตรงนี้นะคะ อืมนะคะ อืม อืมนะคะอากราบลงกราบหนึ่ง ค่ะขอนะคะขอพรให้คำหมื่นเดินทางแคล้วคลาดและปลอดภัยหาคะแนนก็ขอให้โชคโชคหมันหมานนะคะแม่แม่ นี่นะคะ นี่ กราบลงด้วยอ้าว นี่นะคะ คำหมื่นเก่งมากนะคะแม่แม่ดูนะคะ ขอพรนะคะขอให้คำหมื่นเดินทางไปที่ไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตานะคะ อืมนะคะเห็นไหมคุณยายก็นำข้าวมาให้อีกแล้ว คำหมื่นบอกไม่ไปไหนหรอกวันนี้ เป็นเด็กวัดดีกว่า <laughs> นี่ให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะท่านก็กลัวบอกว่ากลัวช้างไม่อิ่มเพราะว่าช้างตัวใหญ่นะคะ อืม อืมก็มีท่านพระอาจารย์นะคะท่านก็ได้ดูวัตถุมงคลของพี่ควานบุญชูด้วยนะคะแม่ อืม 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 คุณยายบอกว่าให้เจ้าของ ช้างด้วยให้แต่ช้างควานช้างก็หิวนะคะอืมนะคะข้าวต้มมัดนะคะแม่แม่ คำหมื่นดูนะคะแม่แม่อิ่มแล้ว วางไว้ตรงไหนก็ยืนอยู่ตรงนั้น เอาเข้าร่มเข้าร่ม <laughs> อืมลมเย็นด้วยนะคะแม่แม่ที่วัดเป็นร่มเงาเย็นสบายๆนะคะ อืม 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 คงบอกว่าควานโต้งวันนี้อิ่มท้องมากเลยถึงจะไม่ได้พริกเขียวพริกแดงไม่เป็นไรขอให้ได้อิ่มท้องก็พอแล้ว อืม อืม อืมค่ะ ไปแล้วนะคะให้พี่ควานบุญชูขายวัตถุมงคลให้ท่านพระอาจารย์ก็แล้วกันนะคะ ก็ได้มายืนรอพี่ควานบุญชูกับแฟนพี่ควานบุญชูอยู่ตรงนี้นะคะแม่แม่ นี่นะคะโอ้คุณแม่บอกว่าเอาข้าวให้กินหน่อยควานโต้ง <laughs> มีมีแต่คนรักคนเมตตาคำหมื่นเลยวันนี้นะคะ อิ่มข้าวเหนียวนะคะแม่แม่จะหลับแล้ว คำหมื่นเก็บข้าวเหนียวกับคุณแม่หน่อย นี่นะคะ ให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแม่แม่ดูนะคะกลัวคำหมื่นไม่อิ่มคุณยายก็ถือกระติบข้าวมาเลยหมดกระติบคำหมื่นจะอิ่มไหมนะ อืมนะคะ <laughs> สาธุให้คุณยายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงที่ได้ป้อนข้าวคำหมื่นนะคะอืมนะคะ คำหมื่นบอกว่าคุณยายวันนี้ไม่ไหวแล้วหนูอิ่มหนูง่วงนอนแล้ว อื นะคะ ความน่ารักของคำหมื่นนะคะทำให้ทุกท่านเมตตานะคะ อืม ก็จะยืนรอพี่ควานบุญชูกับแฟนพี่ควานบุญชูอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่า ท่านพระอาจารย์ท่านก็จะห่อข้าวให้ด้วยนะคะแม่แม่ อืมนะคะ วันนี้ถึงจะไม่หมานคะแนนแต่ก็ได้ข้าวกินนะคะแม่แม่ก็ดีใจแล้วทำให้คำหมื่นอิ่มท้องนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะแม่แม่การออนทัวร์ในหมู่บ้านของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้อิ่มแล้วหลับแล้วนะคะ นิ่งมากหุ่นรูปปั้น ช้างรูปปั้นไปแล้ว
หลับแล้วครับ
หลับแล้วนะคะ มีเสียงกลด้วยคำหมื่นอายแม่แม่หน่อยแม่แม่แอบมองอยู่ ก็จะประมาณนี้นะคะแม่แม่ถ้าคำหมื่นได้อิ่มท้องสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ น้องไผ่เองก็ต้องขอตัวลาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ